สมาคมโรงสีข้าวไทยตอนนี้ก็ขอให้ภาครัฐเป็นตัวกลางในการวางแนวทางการซื้อขายข้าวให้เป็นมาตรฐานมากขึ้นนะคะหลังจากที่มีสมาชิกของสมาคมบางรายถูกผู้ส่งออกค่ะโกงเงินค่าข้าวรวมกันมูลค่ากว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทค่ะ แม้ว่าเมื่อวานจะเป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าสมาชิกสมาคมโรงสีข้าวไทยก็ได้เดินทางมาร่วมเสวนาปัญหาระบบการค้าข้าวไทยแล้วก็แนวทางการแก้ไขค่ะหลังจากมีบางรายได้ถูกคู่ค้าที่เป็นผู้ส่งออกเบี้ยวจ่ายค่าข้าวซึ่งมีมูลค่าสูงกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทแล้วก็ไม่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้เพราะไม่มีหลักฐานสัญญาการค้าขายระหว่างกัน ผู้ประกอบการรายนี้นะคะก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้รับความเสียหายเฉพาะเขาคนเดียวเสียหายไป สิบแปด ล้านบาทก็บอกนะคะว่าผู้ส่งออกข้าวที่โกงหรือว่าไม่จ่ายค่าข้าวจะใช้วิธีการทำให้เชื่อใจระยะแรกนะคะก็จะจ่ายเงินให้ตามปกติต่อมาขอเวลา ยี่สิบ วัน สามสิบ วันจึงจะนำมาจ่ายนะคะแล้วก็ช่วงหลังๆก็ปิดกิจการหนีไปเลยซึ่งบางรายที่โดนโกงก็ต้องปิดกิจการโรงสีด้วยเช่นกันค่ะ
นะฮะบางกลุ่มก็แจ้งความอย่างรายใหญ่เนี่ยเป็นร้อยล้านเนี่ยเขาแจ้งความเลยอย่างรายกลางๆระดับสิบยี่สิบล้านก็ รอสมาคมรอหาวิธีซึ่ง ลูกหนี้ก็ส่งส่งทนายส่งมาเจรจาจะขอจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยฮะ แต่ก็คงรับไม่ไหวถ้าน้อยเกินไป
เลขาธิการสมาคมโรงสีข้าวไทยระบุนะคะว่าต้องการให้รัฐบาลเป็นหน่วยงานกลางในการช่วยประสานให้สมาคมโรงสีข้าวไทยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยและนายหน้าทำหน้าที่ขายข้าวหรือว่าหยงมาเจรจาและก็วางแผนการค้าข้าวร่วมกันเพื่อให้มีรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ
เพราะว่าเราคิดว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในระบบค้าขายแบบเดิมๆไม่ได้ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราค้าขายแบบโดยความเชื่อใจกันนะฮะระหว่างโรงสีผู้ส่งออกและหยง แต่ปัจจุบันนี้การค้ามีมวลรวมค่อนข้างจะมาก มีวงเงินค่อนข้างจะสูงนะครับ โกงกันทีนึงเนี่ยทำให้กับโรงสีเนี่ยถึงกับหมดตัว แล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดเรากลัวว่า มันจะทำให้เกิดวงเงินของโรงสีเนี่ยมีปัญหา และนำไปสู่ผลกระทบต่อเกษตรกรที่เราไปเชื่อมต่อได้
ส่วนสถานการณ์การค้าข้าวนะคะนายกสมาคมโรงสีข้าวไทยยอมรับเลยนะคะว่าตอนนี้สภาพคล่องของโรงสีเริ่มน้อยลงเนื่องจากธนาคารไม่ปล่อยกู้ก็ทำให้การทำธุรกิจเริ่มที่จะลำบากนะคะขณะเดียวกันปริมาณผลผลิตข้าวก็ลดลงหลังจากที่หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งแต่ราคากลับเพิ่มขึ้นไม่มากนักค่ะ
หายครับ จากที่เช็คจากสมาชิกเนี่ยข้าวหายไป หายไปเยอะ แล้วก็ชุดใหม่เนี่ยคงคงคงยังไม่มีหว่านนะครับ น่าจะว่างไปตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา เมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยน่าจะไม่มีเก็บเกี่ยว นะครับ เราคาดการณ์ว่ามันจะดีขึ้นแต่ที่ผ่านมาเราเราได้ข่าวภัยแล้งมันก็ไม่เห็นดีขึ้นเลยอ่ะ
ขณะที่นางอภิรดีตันตราภรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ตอนนี้อยู่ระหว่างนำคณะผู้แทนภาครัฐและเอกชนจากสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยไปหารือกับกระทรวงการค้าและพัฒนาเศรษฐกิจของฮ่องกงนะคะเพื่อหาแนวทางขยายตลาดข้าวและสินค้าอื่นๆของไทยในฮ่องกงโดยผู้ส่งออกข้าวไทยนั้นก็ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจกับผู้นำเข้าข้าวฮ่องกงจำนวนเจ็ดคู่สัญญามีปริมาณการซื้อขายประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันซึ่งจะช่วยผลักดันให้ส่วนแบ่งตลาดข้าวไทยในฮ่องกงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กลับมาเป็นร้อยละ หกสิบห้า ได้ค่ะ